ช่อง YouTube เด็กหงส์ก็ชวนชมครับ เมื่อคืนลิเวอร์พูลเจอกับเรอัลมาดริด ก็เล่นดีนะครับ แต่ยิงประตูเขาไม่ได้ เราก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไป เราก็จงภูมิใจกับทีมเราครับลิเวอร์พูลที่ทำได้ขนาดนี้ ได้ชิงทั้ง 4 รายการจนจบฤดูกาลทุกแมตช์ได้แชมป์ไม่ได้แชมป์ไม่เป็นไรครับ แค่ได้ลุ้นก็มีความสุขแล้ว อย่างน้อยๆฤดูกาลนี้ก็ได้ 2 แชมป์ครับ 2 ถ้วย ก็มาดูชวนชมครับ ชวนชมสวยๆกัน จัดรากโยงไว้ครับ รากธรรมชาติ ยกสูงไว้ เพราะว่ายกสูงไว้จะได้ไม่เปลืองกระถาง แต่นี่ก็กระถางก็ใหญ่มากนะครับเนี่ย ใส่กระมังไว้ เริ่มจะสวยแล้ว ขอบคุณมากที่มาช่วยดูช่วยชม ที่เป็นคนชอบชวนชมเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นเด็กหงส์ด้วย ขอบคุณมากครับ